สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพามาชมวิธีการทำกากน้ำตาลกันนะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ถังนี้ห้าลิตรถังนี้หกลิตรนะครับ ถ้าหากว่าเราไปซื้อก็ลิตรละห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเราต้องมีกะละมังนะครับน้ำตาลทรายแดงหนึ่งลิตรให้หนึ่งหนึ่งกิโล อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ซีอิ๊วดำ
อ่าซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะครับอ่าแล้วก็น้ำห้าลิตร อันนี้คนนี้กดหกลิตรนะครับ แต่ก็ออกให้เหลือแค่ห้าลิตร แล้วก็มีตัวกรองถ้าหากไม่มีไม่เป็นไรนะครับอ่าวิธีการทำนะครับ อย่างแรกเราก็ใส่กากน้ำตาลให้ใส่น้ำตาลไปเลยนะครับอ่าน้ำตาลนะครับอ่าน้ำตาลใส่แดง แล้วเราก็ทำการ ใส่นี่ใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วหวานนะครับสักสองช้อนนะครับ เพื่อเอาให้เอาสีนะครับ เอาสีแล้วก็ซีอิ๊วเนี่ยเป็น
ตัวเร่งปฏิกิริยา
ตัวแทน อ่าเป็นตัวแทนกากน้ำตาลก็ได้นะครับอืมน่ากินมากเลยนะครับ
สวยมาก
หอมน่ากินเลยครับแล้วก็ไปได้ละลาย นี่ครับน้ำตาลเมื่อน้ำตาลละลายเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้กากน้ำตาลนะครับ แล้วตัวนี้แหละครับ คือกากน้ำตาล แล้วเราก็จะกรอกกลับไปที่เดิม
นี่แค่เท่าที่เห็นนี่
โอเค นะครับ นี่ก็ใช้ต้นทุนไป25 บาทนะครับ เราก็ได้กากน้ำตาลแล้วนะครับ น้ำที่ใช้คือน้ำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็นน้ำ
น้ำประปาน้ำอะไรก็ได้
น้ำประปา น้ำบาดาล น้ำอะไรก็ได้ครับ ที่ที่สะดวกได้เลยครับ
อุปกรณ์